สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ครหา จ้างสามีฝรั่ง เลี้ยงสุนัข บ้านที่กรุงเทพ สุนารี ฝ่าครหาปมสามีฝรั่ง หลังจากพบรักกับแฟนหนุ่มฝรั่งรุ่นน้อง หัวใจก็มีแต่สีชมพู สำหรับสุนารีราชสีมา ราชินีเพลงเมืองย่าโม อีกทั้งการงานก็ก้าวหน้าไม่น้อย มีผลงานให้เห็นผ่านจอทีวีตลอด รวมไปถึงอาชีพเสริม ทั้งเป็นแม่ค้าข้าวแกง และแม่ค้าน้ำปลาร้า บอกเลยว่าสวยและรวยมากจริงๆ กระทั่งสุนารีสร้างบ้านหรูเรือนหอที่กรุงเทพหลังใหญ่โตโอ่อ่าไม่เบา ภายนอกดูทันสมัยแฝงไปด้วยความอบอุ่น นอกจากนี้บ้านหลังโตของสุนารี เธอเลี้ยงหมามากถึง สิบเก้า ตัว จึงทำให้ห้องมีขนาดใหญ่ อยู่ได้สะดวกสบาย แถมข้าวของเครื่องใช้สะอาด ครบครันสุดๆ บ้านหลังนี้ สุนารีราชสีมาใช้เป็นที่หลับนอนอยู่อาศัยกับวาลเตอร์สามีฝรั่ง และยังมีบ้านอีกหนึ่งหลัง ซื้อไว้ให้ทายาททั้งสองคน โดยครึ่งหนึ่งของที่นี่ทำเป็นออฟฟิศผลิตอาหารไปในตัว มีสินค้าคือน้ำพริก ปลาร้า และน้ำผัดหมี่โคราช ที่สำคัญสร้างเป็นโรงงานเต็มรูปแบบอีกด้วย แต่ทว่าด้วยความที่สุนารีมีสามีใหม่ที่อายุอ่อนกว่า ก็ไม่แปลกใจที่จะถูกครหาว่าเลี้ยงสามี สามีมาเกาะกินต่างๆ นานา โดยครั้งหนึ่งสุนารีออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวว่า มีคนถามเยอะ มีคนชอบว่าวาลเตอร์เกาะกิน นู่นนี่ หลายคนถามว่าวาลเตอร์ทำงานอะไร มาอยู่กับพี่สุ เขาไปสมัครตอนแรกๆก็รับแล้วด้วย เป็นฝ่ายประสานงานต่างประเทศ แต่ทีนี้วาลเตอร์ไม่อยู่ น้องหมา ยี่สิบ กว่าตัวที่บ้านก็ลำบากเหมือนกัน สมมติว่าสุต้องจ่ายค่าจ้างคนเลี้ยงน้องหมา อย่างที่บ้านที่โคราชสุก็จ่าย สองหมื่น ต่อเดือน โอเควาลเตอร์ต้องเป็นหลังบ้านที่ดีของพี่ เขาช่วยดูแลน้องหมาทั้งหมด เราจ้างคนอื่นเดือนละ สองหมื่น แต่วาลเตอร์มาดูแลแทนไม่ต้องจ่ายตังค์ ทำให้เราไม่เป็นกังวลในการทำงาน ณ วันนี้เขาช่วยพี่เลี้ยงหมา เอาตรงๆอยู่เมืองไทย วาลเตอร์ไม่มีอาชีพนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถไปทำอะไรได้เลย ส่วนตัวพี่เองจริงๆทำหน้าที่ภรรยา เพียงแต่ว่างานพี่หนักมาก บางทีกลับบ้านดึกเหนื่อย ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ